สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมสัตว์ขี่นะครับ ก็มาในรูปแบบดินแดนมหัศจรรย์นะครับ ก็ไปดูของรางวัลกันก่อนนะครับ ก็จะมี สอง กล่องนะครับ กล่องชิปฟิวเจอร์ไบค์นะครับ แล้วก็กล่องชิปเป็ดน่ารักนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ก้อนนะครับ ต่อ หนึ่ง กล่องนะ เกี่ยวกับการเปิดการ์ดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปดู skill ของฟิวเจอร์ไบค์กันก่อนนะครับ ตัวฟิวเจอร์ไบค์นะครับ ก็จะเป็นรถแห่งอนาคตนะครับ ก็เป็นสาย balance นะ ดูจากค่า status พื้นฐานนะครับ skill นะครับ เกี่ยวกับเลือดนะครับ เขาบอกว่า teleport ตัวเองไปยังตำแหน่งที่เราเริ่มรอบที่แล้ว เอช พี และ เอช พี ของพาหนะจะเปลี่ยนเป็นค่าเมื่อสิ้นสุดรอบที่แล้ว วงเล็บไม่นับเป็นการฟื้นฟูและการรักษา หากลดลงจะไม่เปลี่ยนแปลง และเพิ่มเอฟเฟกต์การป้องกันตัวเขาเอง ความเสียหายที่ได้รับลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะครับ เอช พี พื้นฐานของพาหนะจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยังคงอยู่เป็นเวลา สอง turn ค่า เอช พี พาหนะพื้นฐานนะครับ ก็คือค่าตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ หนึ่งหมื่น กว่า บวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ประมาณนะ ก็บวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ บวกอีก ห้าพันห้าร้อย นะ หนึ่ง ครับ เมื่อได้รับ เอช พี จำนวนมาก ให้เพิ่ม เอช พี ในปริมาณที่เท่ากันในเวลาเดียวกัน ไม่นับเป็นการฟื้นฟูและการรักษา ไม่ได้รับผลกระทบจากโบนัสเอฟเฟกต์การรักษาหรือบล็อกการรักษานะครับ สอง หาก เอช พี ของคุณต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายที่ได้รับจะฟื้นฟู เอช พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี พื้นฐานของพาหนะ cooldown นะครับ เจ็ด turn เลยนะ มาดู skill ปลุกกระตุ้นกันบ้างนะครับ พลังชีวิตสัตว์ขี่นะครับ บวกอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ สุขภาพนะครับ บวกอีก หนึ่งพันห้าร้อย โจมตีบวกอีก สองร้อย นะครับ แล้วก็ลดความเสียหายของพาหนะบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็น่าสนใจอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ ก็ตาม step เดิมเลยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ด่านนะครับ ก็ด่านแรกนะครับ เป็นด่านป่ามืดนะ โบนัสก็จะอยู่แถวที่ สอง สี่ แล้วก็ ห้า นะครับ เดี๋ยวเราไปกดหากันเลยนะครับ ว่าการ์ดจะอยู่ตรงไหนบ้างนะ ใน หนึ่ง วันนะครับ เราเล่นฟรีได้ สอง ครั้ง กิจกรรมนะครับ ก็จะอยู่เป็นเวลา เจ็ด วันนะครับ โอเคครับ เราได้รับโล่มาแล้วนะครับ ก็ถ้าเราโดนระเบิดนะครับ ตัวโล่นี้ก็จะช่วยบล็อกระเบิดให้เรา หนึ่ง ครั้งนะครับ โล่สามารถสะสมได้สูงสุด สอง ครั้งนะครับ โอเคครับ ครั้งละ หกสิบ เพชร นี่ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ นี่ครับ เมื่อเราโดนระเบิดนะครับ ถ้าเรามีโล่อยู่ ตัวโล่นะครับ ช่วยป้องกันระเบิดได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ ต่อ หนึ่ง ลูกระเบิด โอ้ย โอ้โห ตรงนี้นะครับ มีโบนัสอยู่นะ เรียบร้อยครับ ไปต่อไม่ได้ แล้วก็ถ้าจะเล่นนะครับ อย่าลืมนะ เติมคูปองไว้ด้วย เราก็ได้เติมคูปองแล้วนะครับ แล้วก็กู้ระเบิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเล่นกันต่อนะครับ หา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เจอแล้ว โอ้โห เหลืออยู่สองช่องนะครับ เกลือจัดเลย ด่านที่สองครับ วิหารที่ถูกลืม ก็จะเหมือนด่านที่หนึ่งนะครับ ในส่วนของโบนัสนะครับ ก็จะอยู่ที่สอง สี่ แล้วก็ห้านะครับ โอ้โห ไม่เจอ โอเคครับ เจอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ต่อไปก็เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน โอเคครับ เจอแล้ว ต่อไปครับ ก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห ระเบิดอีกแล้วอ่ะ สิบคูปองนะครับ จัดไป โอเคครับ รอบนี้ก็เหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ช่องนะครับ หก หก สาม หก สามร้อยหกสิบ เพชรนะครับ ที่ประหยัดไปนะ สุ่มกันต่อนะ ด่านที่สามครับ ซากปรักหักพังนะครับ โบนัสก็จะอยู่ที่ หนึ่ง สาม แล้วก็สี่นะครับ โบนัสจะได้เยอะกว่านะ ด่านนี้นะครับ รู้สึกว่าโล่จะอยู่แถวแรกนะ โอเคครับ บนไหม โอ้โห เจอแล้วนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วเหรอ โอ้โห นั้นเราเล่นกันยาวๆเลยแล้วกันนะครับ โล่อีกแล้วนะครับ อื้อหือ ดูด่านดีๆนะครับ ถ้าดูไม่ดีนะครับ ตัวโบนัสนะครับ เราก็จะพลาดไปนะ รู้สึกว่าจะเป็นโล่หรือเปล่า ใช่ครับ ส่วนมากนะครับ โล่จะอยู่แถวที่หนึ่งนะ อีกแล้ว ด่านแรกนะครับ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางครั้งก็ไม่จำเป็นนะ เอา สามสิบ กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเอาสุดๆนะครับ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ควรจัดนะ ย้ำนะครับ ถ้าเอาสุดๆนะครับ แสดงความเกลือให้คนดูนะครับ อีกแล้วเหรอ โอ้ย อันบนเหรอ อันกลาง โอเค อัปเบิดอีกแล้ว รู้สึกว่าจะมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อะไรครับเนี่ย ที่วัดใจมากนะครับ แถวนี้นะ แถวสามใบนะครับ โคตรวัดใจเลยนะครับ ได้ปุ๊บใช้ปั๊บเลยนะครับ โอ้โห มาไวไปไวนะครับ อะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกือบลืม หกสิบ อุ๊ย รอบนี้ประหยัดดีว่ะ คือได้เหมือนรอบที่แล้วนะครับ ค่อนข้างดีมากๆนะครับ แบบมั่วๆแล้วกัน โอ้โห โอ้โห ว่าแล้วระเบิดแน่ๆ คือกิจกรรมนี้นะครับ เสียคูปองค่อนข้างเยอะนะครับ กับการกู้ระเบิด เฮ้ย มาว่ะ มาว่ะ เฮ้ย ฉันจะไปกดทำไมเนี่ย โอ้ย เสียดายว่ะ กดถูกแล้วนะเนี่ย ไม่กดทำไมวะ ให้เสียเพชรไปหกสิบอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มา โลก็มา บน บน โอเค โอ้โห ยังจะโดนอีก เดี๋ยว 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 โอเค เจอละ สอง สี่ ยังจะโดนอีก โอ้ย เพชรหมดเร็วมากอ่ะ เหลือหมื่นสี่แล้วนะ โห เผาผลาญเร็วมากนะครับ เกลือจัดๆเลยนะครับ อีกแล้วระเบิด ตอนนี้เราก็ได้หมื่นสี่แล้วนะ อีกแล้วเหรอ อุ้ยได้กี่กล่องแล้วอ่ะ แปดกล่องนะครับ สุ่มต่อ สิบคูปองอีกแล้ว จัดไปครับ จัดไป โอ้โหระเบิดอีกแล้วอ่ะ อีกสองใบก็ต้องเปิดนะครับ โอเคเหลือ เก้าพัน เพชรนะครับ ก็น่าจะประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กล่องนะ โลมาอีกแล้ว อีกนิดนึง โอ้โห ระวังตรงนี้ให้ดีครับ จะโดนระเบิดตรงนี้เยอะมากนะ โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดได้หมด โอ้โห มาไวไปไวเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวเราไปแลกกล่องกันก่อนนะครับ สิบเอ็ด กล่องนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่า ไปที่กระเป๋านะครับ แล้วก็ใช้งาน ไหนเอ่ย เจอละ สิบเอ็ด กล่อง สี่ชิ้น สาม โอ้โห เกลือจัดเลย โอ้โห เออ ได้ห้าชิ้นบ้าง อื้อหือ แล้วก็กล่องสุดท้ายนะครับ ห้าชิ้น ตอนนี้นะครับ เราได้มา สี่สิบสาม ชิ้นนะครับ อีกสองกล่องนะ เสียวมากนะ เอาอีกแล้ว โอ้โห รอบนี้โดนสองดอกเลย โอ้ย เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ด แลกก่อน เปิด อุ้ย ได้ห้าเศษ ถือว่าโชคดีนะ เฮ้ย เซฟไว้ก่อน เซฟไว้ก่อน เฮ้ย โอ้โห อีกนิดเดียวอ่ะ อะไรครับเนี่ย น่าจะเปิดอีกสักสองการ์ดนะครับ โอ้โห เอ้ย ในที่สุดนะครับ ก็ได้มาแล้วนะ โอ้โห เหลือมาอีกนิดนึงนะครับ เปิด โอ้โห ได้ห้าด้วย อะไรครับ สองกล่องสุดท้ายได้ห้านะครับ น่าจะเหลือมาประมาณสามเศษนะ จริงๆด้วยครับ โอเคครับ เราก็ได้มาแล้วนะ เออ ขาดอยู่สามร้อยเพชรนะครับ โคตรเซ็งเลยอ่ะ ก็ตอนนี้เราไม่สามารถทำฝึกกระตุ้นได้นะครับ ก่อนอื่นนะ เรามาอัพเลเวลกันก่อนนะครับ จัดไปครับ ป้อน ป้อนครับ โชคดีนะครับ เรามีทองอยู่สองล้านนะ จัดไปครับ เอาอีก โอ้โห ทองยังไม่เปลืองเลยนะ ต่อไปครับ เราไปดูในส่วนของขั้นบันไดกันนะครับ เดี๋ยวนะ ความแข็งแกร่งของธาตุเหรอ เฮ้ย อยู่ฝูงที่สี่ เอาน้ำเต้ามาไว้ตรงนี้ก็ดีนะ จะได้บล็อกนะครับ อนาคตนะครับ เราก็อาจจะเปลี่ยนสายมาเล่นปืนปากกาเต็มรูปแบบนะ กลับก่อน อัตราคิ อันนี้น่าจะเป็น อ๋อ ลดความเสียหายคริติคอลนะครับ โอ้โห อันที่หนึ่งนะ ยากเลย อันนี้เป็นธาตุอ่อนนะ เออ ได้ธาตุอ่อนนะครับ ก็จะเป็นสายถึกนะครับ ขาดอีกสามร้อยเพชรอ่ะ อัปเกรดเลยแล้วกันนะครับ เรามีเยอะนะ ไม่ต้องกลัวนะครับ อุ๊ย อ๋อ เหลือล้านก็กว่าแล้วนะ ตกใจนะครับ เห็นสองล้านยังไม่ลดเลยอ่ะ เลเวล หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วนะครับ น่าจะพอนะ หมายถึงทองนะครับ น่าจะพอนะ อัปเกรดต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช้ของดีบ้างนะครับ Apple นะ โอเคครับ ในที่สุดก็เลเวล max แล้วนะ นี่ครับ หนึ่งร้อยหกสิบ อยู่ไหนเอ่ย โอเคครับ นี่ครับ ก็อย่างที่บอกครับว่า status นะครับ ก็จะเป็นสาย balance นะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill กันดีกว่านะ เฮ้ย ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นนะ เราไปรับของจากกิจกรรมกันก่อน สำคัญครับทองครับ แลกไว้ก่อนเลย เราใช้ไปเยอะนะ แลกทองก่อน รับ โอ้ รับตั๋วรัวๆเลยนะ เราใช้ไปเกือบ สามหมื่น นะครับ อืม เดี๋ยวมีคน test หรือเปล่านะ โอเคครับ ไม่รู้ว่ามีคน test หรือเปล่า แต่ว่าเราต้องไป test กันเองแล้วแหละ ถามไว้ก่อน อาวุธเหรอ จะเล่นสายปืนปากกาหรือว่าสายดาบดี ถอดรุ่นออกแล้วกัน ถอดรุ่นก่อนนะครับ เราก็จะใส่เป็นสายอึดนะครับ ผสมกับสายอึดนะครับ ผสมสาย damage นะ ฟื้นฟูสองเม็ด แล้วก็ทะลุนะครับ ทะลุ แล้วก็อันนี้เป็นบล็อกนะครับ บล็อกให้หมดเลย เดี๋ยวลองดูหน่อยนะ ไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า skill จะเป็นแบบไหนนะ แต่เรารู้ว่าเกี่ยวกับเลือดนะครับ เฮ้ย เราแพ้ดาบว่ะ ไม่เป็นไร โอ้โห เลือดสกิลค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ขนาดยังไม่ได้ปลุกเลยนะ อืม เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ อยากรู้ว่าอึดหรือเปล่านะครับ สีอะไรอ่ะ สีเขียวนะ ห้ามฮิวนะ ขาวได้ปะ เดี๋ยวขอดูพลังนิดนึงนะ ห้าแสนเก้า ห่างกันประมาณ สี่หมื่น นะ เฮ้ย เหมือน skill จะออกหรือเปล่าเมื่อกี้นะ เห็น skill กระพริบนะครับ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย ดีว่ะ เฮ้ย ดีอยู่นะ เฮ้ย เมื่อถึงตายนะ แต่ไม่ตายอ่ะ อุ้ย เอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย เฮ้ย โกงอยู่นะ โอ้โห เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง อันนี้แบบไม่ได้อวยนะ เอาเรื่องมากว่ะ คือ skill ประมาณว่า เฮ้ย เขาอยู่ไหนอะ ไม่เห็น หุ้ย สุดจัดเลยว่ะ
I'll smash you to pieces.
เอาเรื่องนะ เออ เฮ้ย ขนาดแบบยังไม่ปลุกเลยอ่ะ สุดจัดเลย <laughs> ตายแล้วเกิดใหม่อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วก็เตะ <laughs> สุดจัดเลยว่ะ เอาเรื่องมากๆนะครับ โอ้โห โอ้โห โกงโกง น่าสนใจมากๆนะครับ น่าสนใจจริงๆนะ อันนี้แบบไม่ได้อวยเลยนะ คือกดแล้วแบบ โอ้โห มีร้องอ่ะ แล้วมีเลือดสกีกลับคืนมาด้วยนะ <laughs> เฮ้ยเรามาป่วนอ่าคุณนิวดีกว่านะเออ <laughs> เดี๋ยวโอ้โหล้มแย่มากอ่ะ เฮ้ยไม่โดนอ่ะ <laughs> ทำไมอ่ะ โอ้ยนี่ไงเฮ้ยเลือดเราเยอะกว่านะนิว เฮ้ย โอ้ยดีไม่โดนล็อกขานะ โอ้โห เราได้ turn อีกไหมโอ้โหไม่ได้ turn ด้วยว่ะเฮ้ยใจร้ายจัดเลย คุณนิวเช่อ่ะโอ้โหใจร้ายมากอ่ะ โอ้โห turn รัวๆเลย ไม่แตกนะคิดว่านะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดีกว่านะ อ๋อแตกเหรอ เฮ้ยแต่ทำไมของเราไม่แตกอ่ะ เฮ้ยแต่ถ้ารอดนะครับเมื่อกี้โกงมากๆนะอย่างที่เห็นนะครับ เฮ้ยมีคนอยากลองอ่ะ มีหรือยังเนาะ อ๋อยังไม่มี <laughs> อ่ะพี่แมนสี โอเคมาละกดเลยพี่ <laughs> ก็เอาเรื่องอยู่นะ เออทำเป็นเล่นไปแต่ผมคงแพ้พี่แหละโอ้โหเฮ้ยถ้าได้คู่กับ ไอ้นี่โกงสัสๆเลยนะคู่กับกระทิงอ่ะ กดปุ๊บเออคิดดูดิจังหวะที่อยู่ในกระทิงอ่ะคือแบบเฮ้ย เอามาเสริมกระทิงนี่หว่า โอ้พี่เข้ามาใกล้ๆเลยเหรอโอ้เล่นเอาจริงเลยเหรอเนี่ยพี่โอ้เกินไป ใจเย็น อ่ะพี่ไม่พาผมพาพี่ก่อนละกัน
I'll smash you to pieces.
เฮ้ยติดหลากสีด้วยว่ะ โอเค พาเบาๆนะพี่นะ อย่ากดหมดนะพี่นะเออ เฮ้ยอยากลองกับปากกามากๆนะครับ เพราะว่าปากกามันจะมีบัฟต่างๆใช่ไหม นี่ไงเออดูดูพี่ดู <laughs> ดูพี่ <laughs> อย่างเกรียน บอกเลยพี่ โอ้โห <laughs> เป็ดก็ดีนะพี่นะ โคตรเกรียนเลยอ่ะ เอาดิ เออ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขำๆ